สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ เหมือนเดิมครับคลิปนี้ พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวัวกัน อันนี้เป็นวัวขุนนะครับวัวไซขุนของเรามี3ตัว เห็นไหมครับวัวขุน มีทั้งบรามันนะครับบรามันสีแดง แล้วก็บรามันขาว รวมถึงนะครับด้านหลังก็เป็นวัวพันธุ์ชาโลเล่นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ ทั้ง3ตัวนี้ครับ ใครสนใจครับสามารถทักแชทหรือว่าพูดคุยผ่านโทรศัพท์มาได้นะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปวิดีโอเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับ วัวของเรามีทั้งหมด22ตัว ถ้าใครสนใจนะครับสามารถ พูดคุยโทรมาปรึกษาหรือว่าโทรมาต่อรองราคากันได้นะครับ ขายวัว22ตัว รวมถึงตัวผู้และตัวเมีย ตัวแม่พันธุ์ที่ตั้งท้องแล้วก็มีครับ อันนี้ตอนเช้าเราให้ฟางก่อนนะครับให้ฟางกินก่อนอันนี้คอกแม่พันธุ์กับคอกลูกอ่อนๆนะครับ วัวที่เราเลี้ยงก็คือวัวพันธุ์บรามันนะครับบรามันจะเป็นส่วนใหญ่ อัน2ตัวนี้ก็คือพันธุ์ชาโลเล่ลูกผสมแล้วครับ เห็นไหมครับก็ประมาณนี้แหละครับ วัวของเรา22ตัวครับ22ตัว มีพันธุ์บรามัน มีพันธุ์ชาโลเล่ มีลูกกระทกบราซิล รวมถึงอีกหนึ่งตัวคือพันธุ์แองกัสนะครับแม่พันธุ์แองกัสก็มี อันนั้นก็พ่อพันธุ์นะครับอยู่ด้านหลังครับพ่อพันธุ์ประจำฝูงของเรา คุ้มฝูงของเราครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สนใจแม่พันธุ์หรือว่าพ่อพันธุ์ อนาคตพ่อพันธุ์ตัวไหน สามารถโทรมาที่เบอร์ 087 97 57 335 อยู่ที่อำเภอเมืองชัยภูมิ หลังโกลบอลเฮาส์มาทางทิศตะวันตก4 กิโลเมตรนะครับอยู่ที่บ้านชีลองนะครับ อันนี้ก็เป็นวัว ลูกๆครับวัวหลอดครับก็คือ วัวที่ได้จากผสมเทียมครับผสมเทียม ส่วนวัว2ตัวที่นอนอยู่ข้างล่างก็คือ วัวที่ ได้จากพ่อพันธุ์ประจำฝูงของเราครับ วัวทุกตัวที่คลอดออกมานั้น พ่อพันธุ์ประจำฝูงออกมาจะมีตัวสีแดงทุกตัวครับ อันนี้ก็แม่พันธุ์ ชาโลเล่นะครับชาโลเล่ สนใจตัวไหนก็สามารถทักแชทคุยผ่าน Messenger ได้ครับ ตาม Messenger นี่เลย ชีลองฟาร์มแพะวัว จังหวัดชัยภูมิครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ ใครสนใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ